สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปาริชัดบุญจงนะคะ หรือคุณครูจอยนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะเรียนอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เรามาท่อง A ถึง Z กันก่อนนะคะเด็กๆ เพื่อที่จะให้นักเรียนท่องให้ติดปากแล้วก็จำตัวภาษาอังกฤษให้ได้นะคะอ่ะตัวแรกเลย ออกเสียงพร้อมครูจอยเลยนะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆท่องกันได้ไหมลูก เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ค่ะ unit แรกที่เราจะต้องเรียนกันนะคะ unit one you and me นะคะ you and me แปลว่าอะไรคะเด็กๆ you แปลว่าคุณ and แปลว่าและ me แปลว่าฉันนะคะ you and me แปลว่าคุณและฉันนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยอ่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงกันนะคะ Hello how are you นะคะเด็กๆ
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นักเรียนร้องได้ไหมคะ อ่า ถ้าร้องไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เปิดฟังซ้ำๆ เดี๋ยวก็จะร้องได้นะคะเด็กๆ
Hello, my name is Tony.
Hello, my name is Jenny.
อ่ะ อันนี้คือ โทนี่และเจนนี่เขาพูดการแนะนำตัวเองนะคะ ผู้ชายชื่อโทนี่ ผู้หญิงชื่อเจนนี่นะคะ เวลาที่เขาพูดการพูดแนะนำตัวเองก่อนอย่างอื่นเลยนะ ก็จะต้องพูดว่า hello hello แปลว่าอะไรคะ สวัสดี my name is ฉันชื่อ my คือตัวฉัน name ชื่อ is คือ Tony My name is Tony ชื่อฉันคือ โทนี่ นะคะ ส่วนของผู้หญิง hello เห็นไหมคะ คำขึ้นต้นของการพูดแนะนำตัวเองอย่างแรกเลย จะต้องขึ้นว่า hello ต่อมา my name is Jenny นะคะ ฉันชื่อ เจนนี่ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อเลย
Good morning.
Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ ต่อไปเลย
Good afternoon.
Good afternoon สวัสดีตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายๆนะคะ
Good evening.
Good evening สวัสดีตอนเย็นหรือตอนกลางคืน ต่อมานะคะ เรามาดูคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ คำแรก hi hi เนี่ยใช้สำหรับบุคคลที่ทำไมคะ เล็กกว่าเรานะคะ หรือเพื่อนเรานะคะ ห้ามใช้กับผู้ใหญ่นะคะ ถ้าจะใช้กับผู้ใหญ่ให้ใช้คำนี้ค่ะ hello นะคะ ก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกัน แต่ใช้สำหรับบุคคลที่โตกว่านะคะ จะเหมาะสมนะคะเด็กๆ ต่อไป Bye Bye แปลว่าลาก่อนนะคะ เป็นคำสั้นๆนะคะ ที่เราใช้พูดกันนะคะ ต่อไป goodbye goodbye ก็แปลว่าลาก่อนเหมือนกันนะคะ แต่ใช้สำหรับแบบว่ากับผู้ใหญ่หรือว่ากับเพื่อนก็ได้นะคะ เป็นคำเต็มๆเนาะ อ่ะ ต่อไป good morning good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ ต่อไป good afternoon สวัสดีตอนกลางวันหรือตอนบ่ายนะคะ ต่อไป good evening สวัสดีตอนเย็นหรือตอนค่ำนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะคือประโยคที่ใช้ในการกล่าวคำทักทายและกล่าวคำลานะคะ อ่ะ เรามาดูในประโยคแรกคือประโยคนี้นะคะเด็กๆ Hello I am ปาริชัดนะคะ คือเวลาเราจะพูดแนะนำตัวเองให้เราพูดคำว่า Hello I am นะคะ Hello แปลว่าสวัสดีนะคะ I am คือฉันชื่อ ฉันชื่ออะไรนักเรียนก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปตรงนี้นะคะ Hello I am ปาริชัดนะคะ สวัสดี ฉันชื่อปาริชัดนะคะ ต่อไปการกล่าวคำลา ให้พูดคำว่า goodbye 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 แปลว่าลาก่อน ถ้าเราอยากจะพูดคำว่าลาก่อน ใคร เราจะพูดลาใครนะคะ ให้เราใส่ชื่อตรงนี้ลงไปนะคะ สมมติครูจอยกล่าวคำลาคุณครูนุ่มนะคะ ครูจอยก็จะพูดว่า goodbye สุจิตรานะคะ goodbye สุจิตรานะคะ แบบนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนเขียนตัว H นะคะ ตัว H นะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปตัว I แล้วก็ตัว J การบ้านมีอยู่สามหน้านะคะ เด็กๆ อย่าลืมถ่ายรูปขณะทำการบ้าน แล้วก็รูปที่ทำเสร็จนะคะ ถ่ายมาให้ครูจอยตรวจให้ชัดเจนนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ